ตอนส้มโอครับเพื่อนก็ มือใหม่หัดตอนครับลองตอนไปเรื่อยๆครับ กิ่งไหนดีอะ คู่เหรอกิ่งใหญ่เลยเนาะ
Okay.
ใหญ่เกินเหรอฮะอันนี้นะ โอเคครับ เป็นกิ่งนี้นะครับ โอ้ยุง ขัดให้เกลี้ยงครับเพื่อน ไม่ให้มีเนื้อเยื่อเจริญอยู่นะครับ นี่เขาจะขึ้นผิวใหม่แล้วก็ การตอนของเราจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับผม ผ่าถุงเลยครับ ผ่าให้กว้างๆเลย นี่นะครับเวลามัดเพื่อนๆม้วนหนึ่งครั้ง ม้วนสองครั้งครับแล้วก็ดึงเลยครับ เวลาดึงเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆมันจะล็อกให้เลยครับมันจะไม่คลี่ออก สองครั้งนะครับ การมัดก็มีเทคนิคนะเพื่อนๆนะ แน่นตึ๊บครับผม ล็อกข้างล่างด้วยครับ หนึ่งครั้งสองครั้ง ดึงครับผมแน่นๆอ้าว อ่าเรียบร้อยครับ ตอนกิ่งส้มโอทับทิมสยามครับเพื่อนๆ ก็ ต้นแรกนะครับสามกิ่งแรกของเราฝึกตอนไปครับเนาะเรียนรู้พัฒนากันไปเรื่อยๆครับทำการเกษตรไม่มีวันหยุดหรอกครับเนาะมีความสุขก็ทำไปครับ เหนื่อยก็หยุดครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ